ทุกคนคะ ตอนนี้กี้ยืนอยู่ที่บริเวณวัดใหม่ไชยวิชิตนะคะ เนี่ยค่ะ ที่กี้บอกว่าเมื่อวานนี้นะ มีคนที่เขาติดตามช่องของเราอยู่นะ น่ารักมากนะคะ คือกี้มากี้ก็ไม่รู้อะไรเลยอะนะคะ เห็นสวยก็ถ่ายรูปไปไว้ก่อนนะคะ พี่เขาก็เลยมาคอมเมนต์บอกว่าที่เนี่ยชื่อวัดใหญ่ วัดใหม่ชัย อ่า วัด วัดใหม่ไชยวิชิตนะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเจดีย์สีขาวตรงนี้นะคะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวหล่นหล่นหล่น ภาพสั่นนิดนึงนะคะ ถ่ายมือเดียวนะคะ นี่ในส่วนของวัดใหญ่ไชยวิชิตนะคะ เนี่ยค่ะ เอ่อ เจดีย์ทรง ทรงอะไรนะคะเนี่ย เรียกทรงไม่ถูกนะ กี้มีความรู้สึกว่าเจดีย์ปลายที่เนี่ยคล้ายๆเจดีย์ที่วัด วัดเชตุพนเลยเนาะ เฉพาะช่วงบนนะ แต่ช่วงล่างๆมามันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆนะคะ เป็นเหลี่ยมๆแล้วก็ย่อมุมเห็นไหมคะ แล้วก็ลดหลั่นกันลงมานะคะ อยู่ในฐานทรงกลม นี่เห็นไหมคะ เป็นฐานทรงกลม แล้วก็ ในส่วนของพระอุโบสถนะคะ พระอุโบสถเนี่ยก็เนี่ยค่ะ สีขาว สะอาดตามากนะคะ ประตูก็เป็นรูป เอ่อ เทวดานะคะ <laughs> ใช้คำว่า ใช้คำว่าเทวดาแล้วกันนะคะ ปลอดภัยกว่านะคะ ถ้าบอกว่าเดี๋ยวเป็นรูปนั้นรูปนี้เดี๋ยวผิดนะคะ เดี๋ยวต้องมาถ่ายซ่อมกันไม่ไหวนะคะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของ เอ่อ เนี่ยค่ะ พระอุโบสถสีขาวนะคะ มีทางขึ้นได้สองทางนะคะ อ๋อ ไม่ใช่สองสี่ น่าจะสี่นะ น่าจะสี่แหละ เพราะว่าทางเนี้ยขึ้นได้สองเห็นไหมคะ แล้วก็ทางฝั่งนู้นก็ขึ้นได้นะคะ เพราะเมื่อวานเราขึ้นไปกราบนมัสการพระพุทธรูปองค์สีทองสวยสดด้านในมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งประตูและหน้าต่างทุกบานของในพระอุโบสถที่นี่นะคะ จะเป็นรูปแบบลงรักปิดทองสวยงามมากนะคะ เอ๊ะกี้ไม่รู้ว่ากี้จะเดินขึ้นไปได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคะ ไหนๆมาแล้วก็ เอาให้มันที่สุดไปเลยนะคะ จะได้แบบทุกคนจะได้เห็น เห็นเห็นเสมาไหมคะ นี่มีเสมาอยู่รอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราเดินมาตามซอกนะคะ กีรตาพาตะลอนนะคะ ตะลอนจริงๆ นี่นี่กี้ให้เห็นแป๊บหนึ่งเห็นไหมคะ เห็นพระพุทธรูปด้านในไหม ไม่เห็นแน่เลยนะคะ เพราะว่าแสงนะคะ เดี๋ยวไม่เป็นไร ขึ้นไปด้านบน อ่า เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ จะบอกว่าในส่วนของพระเจดีย์เนี่ยนะคะเขามีมีบันไดให้เราขึ้นไปได้ด้วยนะ แต่กี้ไม่ขึ้นไปแล้วนะกี้ไม่ขึ้นไปนะเห็นไหมคะ มีบันไดขึ้นไปด้านบนแล้วก็อย่างที่บอกว่าฐานเนี่ยเป็นทรงกลมทั้งหมดสามารถขึ้นไปจนถึงสุดข้างบนได้เลยนะคะแต่ว่าเราไม่ขึ้นไปนะคะ โอเคแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูในพระอุโบสถกันดีกว่านะคะ เดินมาเรื่อยๆเลยนะ คือที่นี่เขาตัดเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะตัด หญ้าสโล่งแล้วนะคะนี่ พระอุโบสถที่นี่นะ ตามมาเรื่อยๆเลยนะคะ นี่สวยไหมคะนี่ประตูทางเข้า วัดนี้ดูไม่ได้แบบคือวัดอ่ะไม่ได้อยู่ใหญ่โตอะไรมากแต่ว่ามันมันดูมีอะไรอะนะคะเห็นนะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็เข้าไปด้านในกันหน่อยนะคะ เป็นไปตามที่คิดค่ะมีทางขึ้นอยู่ทั้งหมดสี่ด้านนะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็ มีเสมาอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแปดอันนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเห็นแล้วเห็นยังคะพุทธรูปสีทองด้านใน เห็นไหมคะอย่างที่กี้บอกว่าประตูทุกบานนะคะ แล้วก็หน้าต่างทุกบานของพระอุโบสถแห่งนี้เขา ลงรักปิดทองทั้งหมดนะคะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง <laughs> สวยจริงๆอะค่ะเมื่อวานเรามารอบแล้วล่ะแต่ว่า คือเมื่อวานเรามาแบบเราไม่รู้ชื่อวัดนะคะแต่วันนี้เรารู้ชื่อวัดแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมคะด้านข้างคือด้านข้างเดินวนไปได้สุดเลยนะคะ เดินอ้อมอ้อมได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไอ้คือพระพุทธรูปที่อยู่ทางด้านใน นะคะ ก็ เอ่อด้านหลังพระอุโบสถก็เข้าได้สองประตูเห็นไหมคะ ด้านหน้านี้ก็เข้าได้สองประตู นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ นี่คือ พระพุทธรูปที่อยู่ในพระอุโบสถนะคะ สวยงามมากนะคะ ข้างบนก็หลังคาก็เป็นภาพเขียนลาย ดอกไม้ต่างๆนะคะที่เรียกไม่ถูกว่าเป็นดอกอะไรนะ ใช่ค่ะ แล้วก็นี่ประตูอย่างที่บอกเห็นไหมคะ ลงรักปิดทองเป็นรูปเทวดานะคะ เนี่ยค่ะนี่เป็นส่วนของประตูนะ หน้าต่างก็เหมือนกันเหมือนกันเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูพระพุทธรูปด้านในกันใกล้ๆหน่อยนะคะตามมาเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะนะคะ วันนี้เราพาเดินวนทั่วเลยนะคะ ในส่วนของวัดใหม่ไชยวิชิตนะคะ เข้าไปดูด้านในพระวิหารในพระอุโบสถมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะพุทธรูปสีทองสวยอร่ามเลยนะคะ อยู่ในนั้นนะคะ ใครผ่านมาก็พระนครศรีอยุธยานะคะ ที่นี่เขาให้เราเข้าไปกราบนมัสการ พระพุทธรูปที่อยู่ในพระอุโบสถที่ ที่วัดแห่งนี้ได้นะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ วัดแห่งนี้ชื่อวัดใหม่ไชยวิชิตนะคะเวลาที่เราจะมาตรงนี้นะคะ คุณก็ ถ้าขับรถมาเองขับรถมาเองนะคะ ถ้าคุณจะมาวัดหน้าพระเมรุนะคะ วัดนี้จะอยู่ฝั่งเยื้องๆกันกับวัดหน้าพระเมรุ พอคุณมาถึงตรงวัดหน้าพระเมรุเนี่ย ถ้าคุณมาจากทางไหนดีอะ ถ้าคุณมาจากเจ้าพรมนะคะ วัดนี้จะอยู่ซ้ายมือคุณ แต่ถ้าคุณมาจากทางด้านหัวแหลม หัวรอนะคะ จากวิหารมงคลบพิตรอะไรพวกเนี้ย นะคะ มาจากทางฝั่งทางด้านวัดโลกยสุธาอะไรประมาณอย่างเงี้ย มาผ่านตรงเนี้ยนะคะ จะอยู่ทางด้านขวามือของคุณนะคะ เนี่ยค่ะ ก็พูดง่ายๆคือว่าจะอยู่ตรงข้ามกับ วัดหน้าพระเมรุนะคะ แล้วก็อยู่ติดกันกับบริเวณวัดธรรมิกราชนะคะ จริงๆแล้วเป็นจุดสังเกตได้ง่ายนะกี้ว่าเพราะอยู่ติดถนนเลย มีเจดีย์สีขาวนะคะ แล้วก็มีพระอุโบสถสีขาวนะคะ อยู่ติดกันสองหลังแบบนี้สองจุดแบบนี้นะคะ มาไม่ยากสำหรับใครที่ ยังไม่เคยมาที่วัดใหม่ไชยวิชิตแห่งนี้นะคะ ก็เชิญชวนนะคะ แล้วก็นอกจากคุณจะมาเดินในบริเวณนี้แล้ว ก็ยังสามารถเข้าไปเดินชม ในส่วนของพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ด้านใน พระที่นั่งสรรเพชญปราสาทด้านใน พระที่นั่ง วิหารสมเด็จด้านในอีกเข้าไปอีกนะคะ คือบริเวณเนี้ยจัดว่าเป็นจุดที่ เอ่อน่าสนใจมากอีกจุดหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาซะนะคะ มาซะ แต่ช่วงนี้เขากำลังตัดหญ้ากันอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งค่อยมาก็ได้ นะคะ แต่กี้ไม่ค่อยซีเรียสนะ เพราะว่าหญ้ามันก็ไม่ได้สูงมากขนาดนั้น เราก็พอเดินได้ แต่ว่าเย็นๆก็อาจจะต้องระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอหน่อยแล้วกันนะคะ ก็โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อีกหนึ่งวันเต็มๆที่พระนครศรีอยุธยา นะคะ ไม่ต้องไปไหนกันไกลมากนะคะ มาแต่อยุธยาเนี่ยแหละค่ะ คือ มาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ไม่คือไปไม่ครบสักทีนะคะ เพราะว่ามันมีที่ที่ให้เราแบบน่าสนใจเยอะแยะไปหมด แต่ละที่แต่ละที่มีที่มาที่ไปแบบ น่าสนใจทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ที่ไหนที่มันยังแบบ ข้อมูลมันยังไม่เรียบร้อยพอนะกี้ก็จะมาซ้ำอยู่นั่นแหละนะคะจนกว่าจะได้ข้อมูลที่ แน่ชัดเป็นข้อเท็จจริงที่ทำให้ทุกคนแบบเออได้ความรู้จากการที่มาชมช่องของเราด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับทุกคนที่ติดตามขอบคุณมากๆนะคะแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะว่า เราจะพาทุกคน ไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ